พร้อมล้มยักษ์ย้าย สาวไทยตบเนชั่นลีก นับถอยหลังจากนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ก็กำลังจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ ศึก VNL ในปีนี้ยังคงมี 16 ชาติชั้นนำเข้าร่วมชิงชัยนำโดย แชมป์เก่า อิตาลีร่วมด้วยบราซิล จีน เยอรมนี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย เกาหลีใต้ ไทย ตุรกี สหรัฐอเมริกา บัลแกเรีย แคนาดา โครเอเชีย โดมินิกัน และโปแลนด์ ในรูปแบบแบ่งกลุ่มแข่งขันตามเมืองสำคัญสำคัญทั่วโลกเช่นเดิม ซึ่งจะมีการคัดเลือก 8 ทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่จะเล่นในระบบน็อกเอาท์เพื่อเฟ้นหาสุดยอดทีมประจำปีต่อไป โดยทีมสาวไทยจะประเดิมสัปดาห์แรกในกลุ่มหนึ่งที่ตุรกีนัดแรกวันที่ 30 พฤษภาคมพบแชมป์เก่า อิตาลีเวลา 21 นาฬิกา นัดที่ 2 วันที่ 1 มิถุนายนพบแคนาดาเวลา 18 นาฬิกา นัดที่ 3 วันที่ 2 มิถุนายนพบโปแลนด์เวลา 18 นาฬิกา นัดที่ 4 วันที่ 4 มิถุนายนพบเกาหลีใต้เวลา 18 นาฬิกา จากนั้นสัปดาห์ที่ 2 แข่งขันในกลุ่ม 4 ที่บราซิลนัดที่ 5 คืนวันที่ 14 มิถุนายน วันที่ 15 มิถุนายน พบเยอรมนีเวลา 3 นาฬิกา 30 นาที นัดที่ 6 คืนวันที่ 15 มิถุนายน วันที่ 16 มิถุนายน พบสหรัฐอเมริกาเวลา 23 นาฬิกา 45 นาที นัดที่ 7 วันที่ 17 มิถุนายน พบเซอร์เบียเวลา 7 นาฬิกา นัดที่ 8 คืนวันที่ 18 มิถุนายน วันที่ 19 มิถุนายน พบโครเอเชียเวลา 23 นาฬิกา 45 นาที ส่วนสัปดาห์ที่ 3 ชิงชัยในกลุ่ม 6 กลับมาเล่นในบ้านที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนัดที่ 9 วันที่ 27 มิถุนายน พบเนเธอร์แลนด์เวลา 20 นาฬิกา 30 นาที นัดที่ 10 วันที่ 29 มิถุนายน พบตุรกีเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที นัดที่ 11 วันที่ 1 กรกฎาคม พบญี่ปุ่นเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที นัดที่ 12 วันที่ 2 กรกฎาคม พบบราซิลเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที และรอบสุดท้ายที่จะคัดเลือก 8 ทีมที่มีคะแนนดีที่สุดเข้าไปเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สหรัฐอเมริกาวันที่ 12-16 กรกฎาคม ในส่วนของการถ่ายทอดสดครั้งนี้นายพัฒนพงษ์หนูพันธ์รักษาการกรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD กล่าวว่าแฟนกีฬาจะได้รับชมได้เชียร์อย่างเต็มอิ่มจุใจทางช่อง 7 HD มากที่สุดรวมถึง 60 แมตช์ทางทีวี 41 แมตช์และทางออนไลน์ 19 แมตช์ โดยทีมผู้บรรยายมืออาชีพมากประสบการณ์ได้แก่วรุษวิเศษสิงห์ บุษบันจันทรารังสี นันทการเพชรพลายและสุวัฒน์กลิ่นเกษม ขณะที่การเป็นเจ้าภาพในสัปดาห์ที่ 3 ของไทย มิสเตอร์ไบรอัน ลินเซมาก้ากรรมการผู้จัดการ บริษัทมหาชนจำกัด เทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ได้รับสิทธิ์จากผู้จัดวอลเลย์บอลเวิลด์ให้ดำเนินการกล่าวว่าการกลับมาของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจะเป็นไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันกีฬาระดับโลกที่จะเกิดขึ้นที่ไทยในปีนี้ ที่ผ่านมานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดและนี่คือโอกาสอันดีสำหรับแฟนๆที่จะได้ส่งเสียงเชียร์ทีมนักตบลูกยางสาวไทยให้ดังกระหึ่มติดขอบสนามด้วยตัวเอง อีกทั้งจะเป็นสัปดาห์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลที่จะได้ติดตามทีมอันดับโลกอย่างบราซิลแคนาดาโครเอเชียอิตาลีญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์และตุรกีที่จะเดินทางเข้ามาแข่งขันที่ไทย แฟนๆที่สนใจต้องการไปให้กำลังใจทีมสาวไทยด้วยตนเองหาซื้อบัตรได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาและทางเว็บไซต์ สำหรับการเตรียมทีมซึ่งนักกีฬาชุดนี้ประกอบด้วยปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีมพรพันธ์เกิดปราดสิริมามานกิจสุภัตราไพโรจน์ทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขชิตพรกำลังมากจรัสพรบรรดาศักดิ์ชชุอรโมกศรีอัชราพรคงยศพิมพิชยากกรำวิภาวีสีทองสศิภาพรจันทวิสูตรและธนชาสุขสด โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าความพร้อมของทีมอยู่ในระดับที่น่าพอใจเป็นการฝึกซ้อมกันมาอย่างต่อเนื่องหลังจากคว้าแชมป์กีฬาซีเกมครั้งที่ 3 ที่กัมพูชามาได้ เนชั่นลีกเป็นรายการใหญ่ทุกอย่างจะต้องพร้อมที่สุดซึ่งแน่นอนว่าความสัมพันธ์ด้านการเล่นเป็นเรื่องที่สำคัญเชื่อว่าการฝึกซ้อมร่วมกันที่มากขึ้นจะทำให้ทีมสาวไทยแข็งแกร่งขึ้นตามลำดับโค้ชในกล่าว ขณะที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีมือตบชื่อดังของทีมกล่าวว่าปีที่แล้วไทยเราได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกเนชั่นลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ดังนั้นในปีนี้จะต้องรักษามาตรฐานเดิมเอาไว้ให้ได้ก่อนในขณะเดียวกันก็พยายามทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย เรียกว่าตอนนี้หัวใจของแฟนๆเริ่มเต้นรัวเต้นแรงกันแล้วกับแมตช์ระดับโลกเช่นนี้ต้องลุ้นไปด้วยกันทีมตบลูกยางสาวไทยทีมขวัญใจมหาชนทีมอันดับ 15 ของโลกจะทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้หรือไม่ และที่สำคัญจะล้มยักษ์ได้อีกหรือเปล่าหลังจากเมื่อปีก่อนแม้กำลังหลักอย่างทัดดาวนึกแจ้งจะบาดเจ็บและหลายคนโดนโควิด -19 เล่นงานจนต้องมีการปรับทีมแต่ก็ยังพิชิตมาได้ทั้งจีนและเซอร์เบียรวมถึงยังชนะบัลแกเรียแคนาดาและเกาหลีใต้ ส่วนในปีนี้ปัญหาเดิมๆไม่น่าจะมีให้เห็นพร้อมกว่าเดิมก็ว่าได้ ดังนั้นเลยอดคิดไม่ได้เมื่อเป็นอย่างนี้เบอร์ต้นๆของโลกจะเป็นเหยื่อของไทยอีกกี่ทีม